เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับเพราะมีข่าวมาว่าแบรนด์โอ้กะจู๋ครับเตรียม IPO ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านหุ้นเพื่อที่จะนำทุนไปขยายธุรกิจร้านอาหารและปั้นแบรนด์ใหม่ครับคงไม่ต้องเท้าความอะไรกันมากนะครับสำหรับแบรนด์โอ้กะจู๋ซึ่งคนในแวดวงธุรกิจ SME และร้านอาหารรักสุขภาพเนี่ยรู้จักกันดีนะครับความเจ๋งของเขาเนี่ยถึงขนาดที่บริษัท โอ อาร์ ในเครือปตทเนี่ยเข้าซื้อหุ้นกันเลยทีเดียวโอ้กะจู๋นะครับคือร้านอาหารสำหรับคนรักสุขภาพครับที่ไม่ได้แปลว่ามีแค่สลัดผักขายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ต้องการมอบสิ่งดีๆนั่นก็คือผักออร์แกนิกปลอดสารให้คนกินทั่วประเทศนั่นเองครับ โอ้กะจู๋ครับเกิดจากการมีฝันร่วมกันของคุณอู๋ชลากรเอกชัยพัฒนกุลและคุณโจ้จิรายุทธภูวผลครับที่อยากจะทำแปลงปลูกผักปลอดสารพิษเป็นของตัวเองนั่นเองครับโดยการตั้งชื่อแบรนด์ครับมีการสลับคำผวนคำกันเล็กน้อยเพื่อความน่ารักและก็ความแปลกใหม่นะครับโดยผู้ก่อตั้งครับชื่อคุณอูและคุณโจ้เลยกลายมาเป็นโอ้กะจู๋ครับ สวนผักโอ้กะจู๋ครับเริ่มก่อตั้งปี สองพันสิบ นะครับด้วยพื้นที่เพียง หนึ่ง ไร่เท่านั้นนะครับที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับปัจจุบันครับจากแปลงผักเล็กๆใช้พื้นที่เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรสู่แปลงผัก สามร้อยแปดสิบ ไร่นะครับแล้วก็มีขยายเข้าสู่กรุงเทพแล้วด้วยนะครับโดยหลักๆแบ่งเป็น สาม แห่งดังนี้นะครับ หนึ่ง ครับสวนผักแห่งศรัทธา สอง สวนปลูกผักเพราะรักแม่ สาม สวนปลูกผักเพราะรักพ่อครับปัจจุบันครับโอ้กะจู๋เนี่ยมีสาขาร้านอาหารมากกว่า สามสิบ สาขาเลยนะครับกระจายอยู่ทั่วจังหวัดเชียงใหม่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับจังหวัดชลบุรีก็มีมีทั้งรูปแบบ built-in ขึ้นห้างและก็แบบ stand alone ก็มีเหมือนกันครับ มองอนาคตของโอ้กะจู๋จะเป็นยังไงครับเมื่อ โอ อาร์ ขอแจมด้วยจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของโอ้กะจู๋ครับเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเมื่อบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า โอ อาร์ ลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นและสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นระหว่างบริษัท Modulus Venture จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ โอ อาร์ นะครับกับบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดดำเนินกิจการร้านอาหารเพื่อสุขภาพภายใต้แบรนด์โอ้กะจู๋นั่นเองครับสิ่งที่ตามมานะครับเมื่อ โอ อาร์ เข้าลงทุนกับโอ้กะจู๋จะทำให้โอ้กะจู๋นั้นสามารถที่จะขยายร้านของเขาเข้าไปในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากๆนะฮะมีมากกว่า สองพัน สาขาทั่วประเทศเลยนะครับรวมถึงการจำหน่ายอาหารแบบ Grab and Go ผ่านทางคาเฟ่อเมซอนด้วยนะครับและด้วยกลยุทธ์จับมือไว้และไปด้วยกันของ โอ อาร์ กับโอ้กะจู๋ครับทำให้โอ้กะจู๋นั้นเติบโตแบบพุ่งติดจรวดเป็นที่มาที่เราต้องคุยกันในวันนี้ครับเพราะว่าโอ้กะจู๋นั้นเตรียม IPO ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านหุ้นเพื่อที่จะนำทุนไปต่อยอดธุรกิจของเขาและก็ปั้นแบรนด์ใหม่ครับ การเดินหน้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ของโอ้กะจู๋ในปีนี้นะครับคือการระดมทุนอย่างมากในการที่เขาจะนำทุนนี้ไปขยายธุรกิจรวมถึงสร้างแบรนด์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นโอ้กะจู๋ Wrap and Roll รวมถึง Oh! Juice ด้วยนะครับเรามาดูครับทั้งสามแบรนด์นี้มีอะไรดี หนึ่ง ครับแบรนด์โอ้กะจู๋ครับนี่คือแบรนด์หลักของเขาในการที่จะจัดจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับคนรักสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผักสลัดต่างๆสปาเกตตี้สเต็กรวมถึงอาหารมากมายเลยและสองครับแบรนด์โอ้กะจู๋ Wrap and Roll นะครับอันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบนะครับต้องการอาหาร Grab and Go ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชเบอร์เกอร์ wrap สลัดต่างๆนะครับและแบรนด์ที่สามครับ Oh!
Juice นั่นเองนะครับ เป็นธุรกิจน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ คือการต่อยอดเมนูน้ำผักออร์แกนิก และน้ำผลไม้ที่จัดจำหน่ายในร้านโอ้กะจู๋อยู่แล้วนำมาพัฒนาสูตรครับ เป็นเมนูน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนั่นเองครับ สำหรับบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่นะครับ มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สามร้อยสี่จุดห้า ล้านบาท โดยแบ่งเป็นหุ้นสามัญจำนวน หกร้อยเก้า ล้านหุ้น ผมมูลค่าที่ตราไว้เนี่ยหุ้นละ ศูนย์จุดห้า บาทนั่นเองนะครับ โดยจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนเป็นครั้งแรกนะครับจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านหุ้น ตราไว้ที่หุ้นละ ศูนย์จุดห้า บาทนั่นเองครับ และด้วยการระดมทุนในครั้งนี้นะครับ บริษัทจะนำไปขยายสาขา สร้างครัวกลางแห่งใหม่ และเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจและการแข่งขันเพื่อบริษัทที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งในอนาคตครับ